สวัสดีครับอยู่ผมโปรดิวเซอร์หนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นอ่าครั้งแรกครับที่ติดกล้อง GoPro กับหมวกนะครับ สำหรับในการขี่ S พัน R โฉมปลาทู ตอนนี้ผมอยู่อุดรนะครับ เสียงไมค์อาจจะไม่ได้ชัดอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ติดไมค์ครับ อุดรนี่วงเวียนเยอะครับ เราต้องให้รถที่อยู่ในวงเวียนไปก่อนนะครับ คือรถขวามือนะครับ ขีดรอบจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าลดอุณหภูมิได้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งขี่ออกมานะครับ เมื่อคืนก็จอดตากฝนด้วยนะครับฝนตกนะครับอุดร รถเขาก็จะจอดกันแบบสลับฟันปลานะครับ ไฟแดงนี้จะนานหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ ไฟแดงผมจะเรียกไฟแดงแยกหนองสำโรงนะครับ ตรงเข้าไปจะเป็นเทศบาลหนองสำโรง เดี๋ยวเราจะไปอู่ หมูหยองกันนะครับ ผมก็จะไปทำงานนะฮะ อ่ะเราก็ถึงกันละอูหมูหยอง สาขาสองอุดรธานีนี่นะครับ ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ จริงๆผมยังไม่อยากติด GoPro เพราะอะไรรถตอนเนี้ย มันเหมือนเจ้าของเดิมเขา reflash มาเขาแฟลชมาแล้ว รถมันมีปัญหาเดินไม่ smooth นะครับ ก็คือเช็คหัวเทียนเช็คอะไรละ มันยังไม่ได้เป็นอะไรนะครับ คือมันจะมีอาการตอนสะดุดรอบประมาณ หกพัน ก่อนๆเกือบเกือบ หกพัน ปุ๊บมันจะมีอาการสะดุดก่อน พอเลย หกพัน หน่อยๆไปปุ๊บมันก็จะวิ่งได้ป๊าดไปพอ ไปที่ แปดพัน กว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะ มันจะลากได้ไม่สุดเนาะ มันจะไปประมาณ แปดพัน กว่า เก้าพัน กว่า มันก็จะปุ๊บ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 แล้วมันเหมือนจะไปอีกแล้วมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกนะครับ ถ้าอยากจะให้มันไปอ่ะ ผมต้องบิดแช่อยู่งั้นอ่ะ จนกว่ามันจะข้ามรอบ แปดเก้าพัน ไป ก็คือถามเขาแล้วเขาบอกว่าไฟล์แฟลชน่าจะมีปัญหานะครับ ที่รีแฟลชมา ก็ เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพนะครับ ก็เอาไปให้ อ่า น้องเบลเขาเอาไป แฟลชให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเหมือน จะมีปัญหาเรื่องไฟล์รถนะครับ ตอนนี้ก็เลย ขับได้ แบบไม่ได้เต็มร้อยนะครับ โอเคนะครับ